สวัสดีจ้า ตื่นมาเช้านี้น้ำเต็มปุรุเลยจ้าจนว่า น้ำล้นบ่อไปฝั่งนู่นแล้วเนาะที่ลุงมนได้ขุด ให้มันนั่นสอดไปทางสระน้อยสองอันนู่นนะจ้า พอดีว่าฝนตกทั้งคืนเลยเมื่อคืนเนี่ย น้ำเต็มมาฮอดนี่เลยจ้ะเนี่ย ลุงมนได้ป่าดาดักฝั่งนู่นเนาะ <coughs> น้ำมันเต็มฝั่งนี่ มันก็โล่นไปฝั่งโน่นเนาะจ้ะปลามันก็เลยไหลไป มันเล่นน้ำไปเดี๋ยวมาดูปลากัน ปลาได้อย่างหลายตัวเลย <laughs> ได้ปลาดุก ปลาช่อน ปลาหมอ ปลาหมอสองตัว ได้อย่างเยอะเลยจ้ะ ก็ได้กับข้าวพอดีเนาะ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของบ้านสวน บ้านสวนลุงมนนะจ๊ะ ป่ามันก็อาจจะออกอยู่แต่ว่าเราก็บ่รู้นะจ๊ะว่ามันจะออกตรงไหน แต่ว่าอันที่ดักได้นี่ก็ซ้ำนี่ก็ถือว่าเยอะเนาะ <coughs> นะ น้ำเต็มปูเลยจ้า สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะจ้า มาถ่ายดูตอนเช้าๆบรรยากาศ น้ำเต็มซ่าเลย สวัสดีจ้า